Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับเตยภาสินีประมูลวงจาก Art Taylor และนี่คือศิลปะการต่อสู้ พอดแคสต์ที่จะมาเล่าให้ฟังถึงการต่อสู้ด้วยศิลปะของเหล่าศิลปินและนักสร้างสรรค์จากหลายยุคหลายสมัย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ก็เห็นกันจากชื่อเรื่องแล้วเนาะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Andy Warhol แต่ว่าจริงๆอ่ะ คือรายการนี้เคยทำเรื่อง Andy Warhol ไปแล้วครั้งหนึ่งแต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องว่าแล้วคดีความล่ะเป็นยังไง เพราะว่าอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ แอนดี้ วอร์ฮอล เขาก็เป็นคนที่ทำงานจาก pop culture ถูกไหม แปลว่าซอสหรือว่าแหล่งจากที่เขาเอางานมาทำอ่ะ มันคือพวกแบบภาพถ่ายหนังสือพิมพ์หรือว่าอย่างอย่างแบบ ตัวซุปแคมเบลอย่างเงี้ย มันก็คือตัวหน้าตาของกระป๋องเลยอะค่ะ ที่เอามาทำเป็นงานศิลปะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าอ้าว แล้วปัญหาลิขสิทธิ์ล่ะ มันเคยมีหรือเปล่า แล้วถ้ามีเนี่ย มันมียังไง ซึ่งเคสวันนี้ที่เตยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังจะมีสองเคส หนึ่งคือ flowers คือถ้าเกิดว่าเราเห็นรูปหน้าปกนะคะของพอดแคสต์ เราจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นรูปภาพ silk screen รูปดอกไม้ของ Andy Warhol ที่ เอ่ยน่ารัก และเรื่องที่สองคือเรื่องของ Prince ที่เป็นนักร้องเนาะ ก็คือ Andy Warhol เนี่ยเคยทำภาพ silk screen ของ Prince เช่นเดียวกัน แล้วเรามาดูกันว่าแต่ละคดีเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันฟ้องกันยังไง แล้วสุดท้ายตอนจบเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะนะคะในเรื่องนี้ แต่บอกก่อนเลยว่า เราว่าการฟ้องร้องเรื่องเรื่องเนี้ย เรื่องของการพูดถึงลิขสิทธิ์ภาพถ่าย พูดถึงการผลิตซ้ำอ่ะ มันน่าสนใจมากๆ เพราะว่าอย่างตัว um, Foundation ของ Andy Warhol เองอะค่ะ ตัวองค์กรเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย แต่การเอาอันที่ Andy Warhol เอาภาพเหล่านี้มา silk screen ซึ่งเป็นเทคนิคที่ Andy Warhol ใช้มาตลอดเนาะ silk screen หรือการแบบพิมพ์ภาพอะ แล้วเขาบอกว่ามันคือการทำให้ภาพนั้นอะมันไปไกลกว่าแค่ภาพถ่ายอันนั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นน่ะ แปลว่า เราอะไม่ได้ผลิตซ้ำ เราไม่ได้ใช้สิ่งนี้ผิดลิขสิทธิ์ แต่ว่าเราอะกำลังทำงานใหม่ขึ้นมาจากสิ่งนี้ ซึ่งไม่เหลือเค้าโครงเดิมจากงานนั้น ในขณะเดียวกันนะคะ คนที่เป็นช่างภาพ คนที่ผลิตงานงานนี้ขึ้นมา เขาก็บอกว่าจะบ้าหรอ ฉันเป็นคนถ่ายงานนี้ขึ้นมา แล้วทำไมฉันถึงไม่ได้แม้แต่เครดิตในงานงานนี้อ่ะ ทำไมยูเอาภาพของฉันมา silk screen มา มาปริ้นซ้ำ มาทำซ้ำ มาขายได้หลายล้าน เลี้ยงตัวเองได้ ทำนู่นทำนี่ได้ แต่ฉันไม่ได้แม้แต่เครดิตชื่อว่าภาพนี้แกเอามาทำจากฉัน เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องเป็นราวดังนี้มานะคะ อีกนิดนึงก็คือจริงๆแล้วตอนนี้ในใน Netflix อะค่ะ มีซีรีส์เกี่ยวกับ Andy Warhol อยู่ ชื่อถ้าจำไม่ผิดชื่อ Andy Warhol Diaries เราไม่ได้ดูแต่เป็นมินิซีรีส์ที่น่าสนใจมาก ก็เผื่อใครจะสนใจก็สามารถที่จะไปดูได้ หรือสามารถที่จะย้อนกลับไปฟังตอน Andy Warhol ของศิลปะการต่อสู้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยจากตอนที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่งเราจะพูดถึงเรื่อง Flower Series นะคะ Flower Series เนี่ยต้องเล่าย้อนกลับไปก่อน โอ้โห หลายปีดีดักมาแล้ว ปี หนึ่งเก้าหกสี่ คือก่อนหน้านั้น Andy Warhol ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแหละ คือตอนแรกเขาทำอาชีพเป็นในวงการโฆษณาเนาะ เป็นคนวาดรูปโฆษณาให้กับผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ หรือว่าแบรนด์ต่างๆ แล้วปรากฏว่าถึงจุดหนึ่งเขาก็ผันตัวเป็นศิลปิน ซึ่งเทคนิคที่ Andy Warhol อะค่ะ เอามาทำในงานศิลปะอย่างที่พูดไปแล้ว มันคือ silk screen หรือการพิมพ์ภาพอะแต่ว่าวิธีการพิมพ์ภาพของ Andy Warhol มันคือการพิมพ์แบบอ่า commercially มันคือการพิมพ์แบบที่เราพิมพ์โฆษณา เพราะฉะนั้นอะในขณะนั้นในยุคสมัยนั้นนะคะที่มันยังมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากๆว่าอะไรคือ high art คือแบบ you ต้องเป็นงานฝีมือนะ you ต้องผลิตแล้วมี edition นะ edition คือการที่แบบผลิตมาปุ๊บมีกี่ชิ้น มันมีจำกัดจำนวนชิ้น มันมีเรื่องของว่าโอเค ถ้าเกิดผลิตเยอะแปลว่าสิ่งนี้ราคาจะถูกลง ซึ่งสิ่งนี้ก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันนะ แต่หมายถึงว่าในตอนนั้นมันก็ชัดเจนยิ่งกว่านี้อีก และอีกอันนึงก็คือ low art ที่เขามองว่าเออมันก็คือพวกสื่อโฆษณาต่างๆ ที่มันจะใช้สีสันฉูดฉาด แล้วก็จะมีวิธีคิดจะมีวิธีมองเนี่ยไม่เหมือนกันเลยทั้งสองฝั่ง ซึ่งความสำคัญของ Andy Warhol อะค่ะ คือการที่เขาเอาสองอย่างเนี้ยมาผสมเข้าด้วยกัน การที่เขาเอา low art อย่างที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันคือ underground art มันคือ commercial art อะที่ใช้ในชีวิตประจำวันเข้ามาสู่โลกศิลปะที่เป็นแบบมูลค่าหมื่นล้านพันล้านในโลก high art ในโลกของ museum ของแกลเลอรี่และเอาคนเหล่านั้นนะกลับมาสู่ underground เอาคนที่โอ้โหสูงส่งมากๆเนี่ยมารู้จักมา connect กับศิลปิน underground ศิลปินใต้ดินเด็กๆอะค่ะ มันก็ทำให้เส้นแบ่งสิ่งเนี้ยมันเบลอไป และสิ่งสำคัญที่แอนดี้ วอร์ฮอลพูดถึงการเบลออันนี้มากๆคือ silk screen นั่นแหละ ตลอดมาเขาเลยทำงาน silk screen มาตลอดอย่างเช่นที่ดังๆก็คือแมริลีนมอนโรถูกไหมแล้วก็ตัวซุปแคมเบลที่โอเค อันนั้นก็ทำแหละแล้วก็โด่งดังในแง่การเอา pop culture เนี่ยมาพูดถึงมากัดเจ็บๆ และมาล้อเลียนในงานศิลปะค่ะ เดี๋ยวจริงๆ เรื่องนี้มันละเอียดกว่านี้เลยเลยเนาะแต่เราจะมาโฟกัสกันว่าอ้าวแล้วเรื่องเนี่ยมาได้ยังไง เรื่องมันเริ่มมาจากการที่ว่าตอนปี หกสาม ค่ะแอนดี้ วอร์ฮอลเนี่ยทำ silk screen ภาพ ชื่อว่า thirteen Most Wanted Men คือเอาภาพ mugshot คือพวกภาพแบบถ่ายถ่ายผู้ร้ายอะค่ะของตำรวจอะมา silk screen ใหญ่ๆ แล้วก็เปิดเป็นโปสเตอร์ใหญ่มากเลยอยู่ที่ pavilion ในงานนิวยอร์ก art Fair ปรากฏว่าก่อนหน้างานเปิดไม่นานก็มีคนเอาลงเพราะว่าเขากลัวมีปัญหาเรื่องคดีความเรื่องความเหมาะสมต่างๆ เพราะฉะนั้นอะ ปีต่อมาแอนดี้ วอร์ฮอลก็เลยทำ silk screen ภาพดอกไม้ คือเป็นภาพดอกไม้สี่อัน แล้วเขาก็มา silk screen เป็นสีๆนี่แหละ เพื่อที่จะบอกว่า เออ เนี่ย ฉันจะมาทำงานที่เป็นกลางสุดๆ เหมือนกับเป็นการแบบ ล้อเลียนด้วยอะค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าการทำงานแบบนั้นน่ะ มันทำให้ปัญหา มันทำให้เราถูกเอาลงอะแต่ว่าถ้าเกิดฉันทำงานที่เป็นกลางล่ะ ถ้าฉันล้อเลียนเธอเลยอะด้วยการที่ทำสิ่งที่ดู โอ้โห เป็นกลางมากๆ เป็นสิ่งธรรมดามากๆ อย่างดอกไม้ล่ะ จะมีปัญหาไหม เพราะตลอดมางานของแอนดี้ วอร์ฮอลอ่ะ มันจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของเวลาของสถานที่และ social class ชนชั้นทางคลาสทางทางโซเชียลทางสังคมต่างๆ ความเข้าใจทางสังคมต่างๆ เพราะฉะนั้นอ่ะการทำ silk screen ภาพดอกไม้มันจึงการพยายามแซะตัวเองอะค่ะ ด้วยการหลุดออกมาจากกรอบตรงนั้น แต่ปรากฏว่า สิ่งที่ตลกมากเลยคือก่อนหน้านั้นน่ะคือแอนดี้ วอร์ฮอลใช้ภาพมาริลีน มอนโรใช้ภาพซุปแคมเบลใช้ภาพกล่องขนมใดๆก็ตามไม่เคยมีปัญหาลิขสิทธิ์จ้าปรากฏว่าพอใช้ภาพดอกไม้นี้ปุ๊บอะ มีปัญหาลิขสิทธิ์เลย <laughs> คือต้องเล่าก่อนว่าภาพดอกไม้เนี้ยไม่ใช่ภาพที่แอนดี้ วอร์ฮอลอะถ่ายเองแต่เป็นภาพที่แอนดี้ วอร์ฮอลอะค่ะไปเอามาจากหนังสือชื่อ Modern Photography ที่เป็น issue ปี หนึ่งเก้าหกสี่ โดยภาพนี้เป็นภาพดอกไม้ที่ถ่ายจากร้านอาหารเบเบโดสโดยแพทริเชีย คอลฟิลด์ แพทริเชียเนี่ยเขาก็ถ่ายแล้วเขาก็ลงอ่า magazine หนังสือภาพถ่ายอันนั้นแล้วปรากฏว่าแอนดี้ วอร์ฮอลไปเห็นเข้าแล้วก็เอามาทำเป็นงานศิลปะอันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับเรานะการที่แอนดี้ วอร์ฮอลอะค่ะใช้ซอสหรือว่าใช้แหล่งของงานที่เขาทำ silk screen ซึ่งคือการผลิตซ้ำอะเป็นภาพถ่ายที่ภาพถ่ายเองก็คือศิลปะแห่งการผลิตซ้ำเหมือนกันนะมันจึงเป็นการล้อเล่นและล้อเล่นในตัวเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะค่ะยุคปัจจุบันในนั้นในตอนนั้นที่เป็นยุค pop culture ทุกอย่างคือวัฒนธรรมป๊อปแล้วอะทุกอย่างจะมาไวทุกอย่างจะไปไวและทุกอย่างจะ mix เข้าหากันและถูกผลิตซ้ำได้เสมอการที่มีจำนวนจำกัดอาจจะไม่ได้มีค่าอีกแล้วก็ได้ในโลกอนาคตนั่นคือสิ่งที่แอนดี้ วอร์ฮอลพูดแล้วมันก็ตลกอีกว่าเพราะว่าแอนดี้ วอร์ฮอลเคยพูดว่า จริงๆแล้วอะค่ะ การที่เขาอะพยายามทำสิ่งซ้ำๆซ้ำๆอะเพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเราอยู่ในโลกปัจจุบันอย่างเงี้ย เราเห็นสิ่งต่างๆ เราจะรู้สึกว่าเราเห็นแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจมองมันอะก็แค่เห็น แต่เขาบอกว่าการผลิตซ้ำซ้ำซ้ำทำให้เราได้ตั้งใจมองมันจริงๆ ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะ แก่นของภาพถ่ายมันคือสิ่งเดียวกันนี้เลยอะมันคือการที่เราเก็บสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าเอาไว้ในภาพ และกลับมามองมันตั้งใจมันดูได้จริงๆ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเทคนิค silk screen หรือไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายอะมันก็พูดถึงแก่นแก่นเดียวกันที่แอนดี้ วอร์ฮอลเขาต้องการจะส่งผ่านมา ประเด็นก็คือแอนดี้ วอร์ฮอลค่ะ เอาภาพดอกไม้นี้มาค่ะ และใช้ค่ะทำงานค่ะสองปีก็ยังไม่ให้เครดิตใครเลย ก็ยังก็ยังไม่ไม่ได้ให้เครดิตคนถ่ายงาน ไม่ได้ให้แพทริเชีย แพทริเชียก็เออฉันไม่ไหวแล้ว ก็เลยฟ้องจ้า ฟ้องว่าเนี่ยมันคือภาพที่ฉันเป็นคนถ่าย ทำไมมันไม่เคยถูกให้เครดิตสิ่งนี้เลยแล้วปรากฏว่าในตอนนั้นมันยังไม่ได้เกิดการดีเบตถึงขั้นที่เราพูดถึงแล้วว่า อ้าวแต่การ silk screen ซ้ำมันคือการทำให้มันไม่เหมือนเดิมนะ แต่มันก็มี point หนึ่งที่ว่า เออภาพที่แพทริเชียถ่ายอะค่ะ เป็นภาพดอกชบา แต่ในตอนนั้นที่งานของแอนดี้ วอร์ฮอลออกมาเนี่ย สื่อทุกสื่ออะลงชื่อดอกไม้ไม่เหมือนกันเลยทักสื่อคือทุกคนรู้สึกว่ามันคือดอกอะไรก็ได้อย่าง New York Herald Tribune อย่างเงี้ย เขาจะบอกว่านี่คือดอกอะมิโนอะมีโมนี <laughs> ดอกอะมีโมนี Village Voice บอกว่าเป็นดอก Nasturtium และ Art และ Art News บอกว่าเป็นดอกแพนซี่ เพราะฉะนั้นน่ะแม้แต่ตัวดอกไม้เองอะค่ะ แต่ละสื่ออะก็เห็นไม่เหมือนกัน ก็เข้าใจไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะจุดเนี้ย ถ้าเกิดว่าพูดถึงใน lawsuit ล่าสุดที่เอ่อเพิ่งเพิ่งมีคดีความไปเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วอะค่ะ จริงๆแล้วภาพนั้นน่ะก็ถูกพูดได้ด้วยเหตุผลเดียวกันว่า อ้าว แต่ถึงอะเอามาผลิตซ้ำแล้วอะแต่ว่าคนจำภาพถ่ายไม่ได้นะ คนไม่รู้นะว่านี่คือภาพอะไร อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เออน่าสนใจ แต่ว่าในตอนนั้นค่ะ ตอนปี หนึ่งเก้าหกหก หลังจากแอนดี้ วอร์ฮอลก็ทำภาพนี้ silk screen ขายกันเป็นล่ำเป็นสันร่ำรวยแล้วเนี่ยแพทริเชียก็ฟ้องแล้วปรากฏว่าสุดท้ายไม่แน่ใจเพราะเขาไม่ได้บอกว่าเรื่องถึงศาลไหม แต่จบที่ว่าแพทริเชียค่ะทำให้วอร์ฮอลอ่ะต้องจ่าย หกพัน ดอลลาร์ เราจะขอไม่ไม่ convert เป็นเงินไทยนะ เพราะว่าค่าเงินมันจะแบบไม่เหมือนเดิม หรือว่ามูลค่ามันจะไม่เหมือนเดิม และแพทริเชียจะต้องได้ค่าเปอร์เซ็นต์ royalty อ่ะ คือเหมือนกับ โอเค you ทำขายกี่เท่าไหร่อะค่ะ แพทริเชียต้องได้เงินเปอร์เซ็นต์ในทุกๆครั้งที่ขายด้วย และสุดท้ายก็คือแพทริเชียจะได้ภาพ silkscreen ภาพดอกชบาดอกนั้นที่เธอเป็นคนถ่ายเนี่ยสองอัน หนึ่งอันไว้ที่ตัวเองอีกหนึ่งอัน แม่แพทริเชียก็คือเอาไปให้ทนายที่ทำคดีความนี้ คือจริงๆอะเราว่าประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่จบเรื่องได้ดีมากๆ คือ เฮ้ยแอนดี้ วอร์ฮอลเอาภาพมา reproduce ใหม่อะค่ะ แล้วขายอะแล้วภาพภาพหนึ่งของเขาอะสามารถจ่ายค่าทนายได้เลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วแอนดี้ วอร์ฮอลก็ benefit และได้เงินจากสิ่งนี้เยอะมากๆ มากๆ มากๆอะ แล้วแปลว่าจริงๆแล้วงานเนี้ยมันน่าสนใจว่าแล้วมันเป็นงานของแอนดี้ วอร์ฮอล purely หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือจริงๆอ่ะมันควรจะแบ่งที่อันเนี้ยมันจบจบแค่ว่าโอเคเราคุยกันได้เราดีลกันได้ว่าแบ่ง แต่ว่ามันมีอีกซีรีส์หนึ่งมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่สนุกกว่านี้ อันนี้จะเฮ้ยสนุกจังไม่มีสนุกกว่านี้ อันนี้ยังจะแบบโอเคมีประเด็นนิดหน่อยแต่ว่าคุยกันได้แบ่งเงินกันได้ อันนี้สนุกมาก เรื่องที่สองคือเรื่อง Prince Series Prince ในที่นี้คือนักร้องอะค่ะ Prince แต่ประเด็นก็คือพอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นประเด็นของภาพนี้มันเกิดขึ้นหลังจากแอนดี้ วอร์ฮอลตายไปแล้ว คนที่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดถึงคนที่ถูกแบบเป็นผู้ก่อการต่างๆก็คือมีหลายปาร์ตี้มากไม่ว่าจะเป็น Andy Warhol Foundation หรือว่า um, Vanity Fair Vanity เรื่องฐาน Vanity ที่ทำ หนังสือแล้วก็ช่างภาพคนนี้ก็คือ Lynn Goldsmith เรื่องก็คือคือเรื่องนั้นจบอ่ะเรื่องใหม่เรื่องก็คือ แอนดี้ วอร์ฮอลอะค่ะเขาเคยเอาภาพถ่าย Prince ที่ถ่ายโดยลินโกลสมิธที่เราจะขอเรียกว่าลินเนาะลินโกลสมิธที่โกลสมิธเนี่ยถ่ายให้ Vanity Fair แต่สุดท้ายแล้วอะเหมือนแอนดี้ วอร์ฮอลเขาก็ทำภาพนี้แล้วก็คงเก็บเอาไว้ไม่ได้เผยแพร่ที่ไหนเป็นพิเศษ ปรากฏว่าผ่านมาเนิ่นนานคือคือภาพเนี้ยเป็นภาพที่ทำมาตั้งแต่เป็นวันปีแบบเจ็ดแปดอะค่ะนานมากๆแล้วเจ็ดหกหรือเจ็ดแปดนี่แหละประมาณเนี้ยคือโอ้นานมากแล้ว แต่ว่าไม่มีใครรู้เรื่องนี้จนปีสองพันสิบหกภาพเนี้ยถูกเอามาพิมพ์เป็นปกหนังสือเกี่ยวกับ Prince เฮ้ยลินโกลสมิธก็ตกใจ อะไรกันทำไมภาพฉันมันถึงไปอยู่หน้าปกหนังสือแต่เครดิตภาพไม่ใช่ฉันน่ะเครดิตภาพคือแอนดี้ วอร์ฮอลเขาแบบเฮ้ยตกใจจังแล้วก็พบว่าไม่ใช่ภาพเดียวแม่ไม่ใช่ภาพเดียวแต่ว่า แอนดี้ วอร์ฮอลอะค่ะเคยเอาภาพถ่ายภาพเนี้ยของลินโกลสมิธอะมาทำเป็นภาพ silkscreen ถึงสิบหกภาพ อาจจะเก็บไว้ใน The Factory ในในในอ่าสตูดิโอของเขาแล้วก็ส่งต่อมาทาง Andy Warhol Foundation แต่ว่า เขาเพิ่งรู้ผ่านมาหลายปีเป็นสิบสิบปีและลินโกลสมิธเพิ่งรู้ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ลินโกลสมิธทำจึงเป็นการออกมาพูดบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งเนี้ยมันคือภาพของฉันนะ และตลอดมาตั้งแต่ในตอนที่แอนดี้ วอร์ฮอลมีชีวิตอยู่หรือตอนนี้ก็ตามอ่ะไม่มีใครเลยสักคนเดียวไม่ว่าจะเป็นสำนักพิมพ์หรือไม่ว่าจะเป็น Andy Warhol Foundation มาขอมาพูดถึงมาเครดิต ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยฉันรู้ก็ต่อเมื่อหนังสือมันพิมพ์ออกไปแล้วอะ ซึ่งโกลสมิธอะพูดกับสื่อแล้วก็ออกมาให้ข่าวว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นนะคือ แน่นอนว่าแอนดี้ว่าเขาทำงานเยอะมากและมันน่าจะมีงานที่เขาทำโดยที่ไม่ได้ให้เครดิตหรือว่าไม่ได้ขอซอสที่เขาเอามาจาก pop culture นั่นเองก็ตามอะค่ะเพราะฉะนั้นนะนี่จึงเป็นอีกเคสหนึ่งที่ลินโกลสมิธอาจจะบอกว่าเพราะฉะนั้นนะ you เป็นช่างภาพ you เป็น artist ไม่ว่าจะแขนงไหนอะให้ aware เอาไว้นะว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นได้เสมอและมันสามารถที่จะ เกิดกับใครก็ได้ แต่คือลินโกลสมิธไม่ใช่คนฟ้องงานนี้ปรากฏว่า Andy Warhol Foundation จ้ะอีกครั้งแอนดี้เขาตายไปแล้วคนที่ฟ้องคือ Foundation คือเหมือนแบบปกติแล้วอะค่ะศิลปินที่เสียชีวิตไปแล้วอะถ้าเกิดว่าเป็นศิลปินที่ดังมากๆอย่างเช่นแอนดี้ วอร์ฮอลเองก็ตามหรือเป็นช่างภาพที่ดังมากๆเองก็ตามอย่างเช่นแบบองรีคาเทียเบซงหรือว่าแอนโซอดัมหรือใครก็ตามอะที่งานของเขามีมูลค่าสูงมากๆแล้วเขาและและมันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์มีปัญหาเรื่องสิทธิ์ที่มีมูลค่าหลายพันล้านนะคะเขาจะต้องตั้งเป็น foundation ขึ้นมาเพื่อดูแล legacy หรือว่า ผลงานทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในช่วงชีวิตของคนคนนั้นซึ่งคำว่า legacy ตรงนี้มันไม่ได้หมายความถึงแค่ตัวงานภาพถ่ายหรือว่างานภาพวาดชิ้นๆนั้นที่เป็นงานศิลปะนะแต่รวมถึงเรื่องราวของคนคนนั้นรวมถึงข้าวของด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นงานนี้ค่ะ Andy Warhol Foundation ค่ะ ก็คือฟ้องเลยจ้ะ เอ้ยเราก็อาจจะงงเอ๊ะจะฟ้องอะไรจะฟ้องอะไร Goldsmith Goldsmith แค่บอกว่าเธอใช้ใช้ภาพของฉันนะ เธอไม่เคยมาขอฉันเลยนะ Foundation ฟ้องบอกว่านี่คือการ discredit นี่คือการที่ อ่า ตัว Goldsmith เนี่ยทำให้ Foundation เนี่ยเสียชื่อเสียงบอกว่าเธอทำให้ฉันดูแย่เพราะฉะนั้นน่ะฉันจะฟ้องเธอ Goldsmith ก็แบบเฮ้ยเธอถามจริงแล้วเรื่องเนี้ยลืมบอกปีแล้วขอโทษปีที่เกิดเรื่องนี้คือปีสองศูนย์หนึ่ง เจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด เริ่มเกิดการฟ้องขึ้นโดยคนฟ้องปาร์ตี้แรก คือ Foundation ของ Andy Warhol ฟ้อง Lynn Goldsmith แล้วตอนนั้นน่ะ คือ Lynn Goldsmith ก็ออกมาพูดผ่านสื่อหลายๆครั้งเลยว่า จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเงินด้วยซ้ำอะ แต่มันคือเรื่องของ copyright อะแล้วแล้วทำไม you จะต้องฟ้องฉันวะ เพราะฉะนั้นน่ะ Lynn Goldsmith จึงตัดสินใจที่จะฟ้องกลับ และฟ้องกลับไม่ได้ฟ้องกลับเรื่องหมิ่นประมาทหรืออะไร แต่ฟ้องกลับเรื่อง copyright หรือเรื่องลิขสิทธิ์ภาพ ซึ่งเธอพูดอย่างชัดเจนมากๆว่าการฟ้องร้องครั้งเนี้ย ใช่ฉันเสียค่าทนายแพง ฉันเสียค่าดำเนินการ ฉันเสียทุกอย่างที่แพงมากๆ แต่ฉันจะไม่ยอมจบแค่เธอมาคุยกับฉัน ฉันไม่คุยกับเธอแล้วจบอีกแล้ว แต่ว่าฉันจะฟ้องเพื่อให้สร้างเป็นมาตรฐานต่อไปเรื่อง copyright หรือลิขสิทธิ์ภาพถ่ายในอนาคตด้วย คือ สมมติเรามองย้อนกลับไปตอนแอนดี้ วอร์ฮอลกับภาพดอกไม้อะค่ะ ที่เกิดขึ้นกับแพทริชา เรื่องนั้นอะมันมันถูกจบด้วยนอกศาลเนาะมันถูกจบด้วยการที่ตกลงกันได้ แล้วเพราะฉะนั้นอะมันไม่มาตรฐานว่าอ้าวแล้วตกลงจริงๆแล้วมันใช้ได้ไม่ได้ มันควรจะเครดิตแบบไหน มันควรจะเป็นยังไง แล้วปัญหาเรื่อง copyright เรื่องลิขสิทธิ์ภาพอะหลังจากยุคนั้นมา คือหลังจากแอนดี้ วอร์ฮอลปุ๊บ พอเรามี pop culture ที่กลายเป็น mainstream ปุ๊บ การผลิตซ้ำงานจาก สื่อต่างๆอะค่ะ มันเกิดขึ้นตลอดเวลา ลองมองย้อนกลับไปแบบช่วงใกล้ๆมาเนี้ย ก็อย่างเช่น เจฟคูนก็เคยถูกฟ้อง เจฟคูนก็ถูกฟ้องว่า ช่างภาพเนี่ยฟ้องว่าเจฟคูนเอาภาพของเขาอะมาปริ้นลงบน sculpture แล้วสุดท้ายช่างภาพก็ชนะ อันอันแต่นี้เรื่องนี้คือเรื่องเกิดขึ้นหลังจากเรื่องของลินโกสมิธเนาะ หรือว่า โรเชนเบิร์กเองก็เคยถูกฟ้องเช่นเดียวกัน ปรากฏว่าประเด็นก็คือ ลินโกสมิธก็ฟ้องจ้ะบอกว่า โอเค ฉันไม่ได้ทำเพื่อเงิน ฉันทำเพื่อเป็นรากฐานมาตรฐาน เพราะฉะนั้นคือไม่ได้ฟ้องแค่จบแค่ทีเดียว แต่พูดด้วยว่า เพราะฉะนั้นช่างภาพทั้งหลาย ถ้า you ยังรู้สึกว่า you เป็นช่างภาพและ you จะต้อง โอเค สู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเอง และสู้เพื่อสิทธิ์ของ generation ต่อๆไปอ่ะ you ควรจะออกมาเรียกร้องด้วยเช่นกัน นั่นจึงทำให้ช่างภาพหลายๆคนนะคะ ออกมาพูดมากขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของลิขสิทธิ์ภาพถ่าย และเรื่องของการผลิตซ้ำภาพถ่ายว่า จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันควรจะให้เครดิตกันนะเพราะว่าการที่เรา reproduce หรือว่าทำซ้ำงานศิลปะจากงานศิลปะของผู้อื่นนะคะ บางทีมันคือคืออย่างเช่นคือการแบบ reproduce ผ่าน pop culture หรืออะไรก็ตามมันคืองานศิลปะชิ้นหนึ่งเหมือนกัน ในแง่หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันควรจะเกิดการคุยกันมากกว่าการหยิบมาใช้เฉยๆ เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำไม่ได้นะ แต่เรามองว่ามันควรจะเกิดขึ้นบน agreement หรือว่าบนการพูดคุยกันทั้งทั้งสองฝ่าย และมีพี่ที่เราชื่นชมและเคารพมากๆคนหนึ่งเคยพูดกับเราว่าเครดิต คนอื่นเหมือนที่เราอยากถูกเครดิต เพราะฉะนั้นอะเราจึงเชื่อมากๆว่า จริงๆแล้วมันควรจะเครดิต ซึ่งสุดท้ายค่ะ สรุปนะคะ จบก็คือ Goldsmith ชนะ และ Foundation ของ Andy Warhol อ่ะก็ต้องจ่ายเงินให้ Goldsmith แต่อันเนี้ยเขาไม่ได้บอกว่าสุดท้ายเงินเท่าไหร่เขาไม่ได้แบบออกมาบอกกับสื่อ แต่ที่แน่ๆคือชนะ เพราะฉะนั้นอะตอนเนี้ยมันจึงเป็นมาตรฐานหนึ่งในวงการศิลปะไปแล้วเรื่องของการเครดิต หรือเรื่องของการเอางานของคนอื่นๆนะคะมา reproduce หรือว่าเอามาใช้ในงานศิลปะของตัวเองว่า โอเคมันอาจจะมีเส้นบางอย่างมี barrier บางอย่างมีไม่ใช่ barrier สิ มีเส้นบางอย่าง และมีสิ่งบางอย่างที่ควรจะทำด้วย ที่ควรจะเครดิตหรือที่ควรจะคุยกับเขา สิ่งเนี้ย มัน น่าสนใจอย่างหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเกิดเราดูเรื่องคดีความทางด้านศิลปะในต่างประเทศในอเมริกาเองก็ตามเป็นหลักเนาะเราจะเห็นว่าปกติเวลาเขาสู้กันอะเขาจะสู้กันผ่านสองอย่างหนึ่งคือการ ใช้ประเด็นเรื่อง fair use คือ กฎหมายลิขสิทธิ์อะค่ะมันเพิ่งมันมันมันไม่ใช่เพิ่งสิมันเปลี่ยนเมื่อประมาณปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดแล้วเพิ่มเรื่อง fair use เข้ามาของอเมริกานะคือประเด็นที่ว่า โอเค งานชิ้นหนึ่งออกมาไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามอ่ะมันควรจะมี fair use คือการใช้อย่างอย่างยุติธรรมอ่ะว่าโอเคออกมาแล้วใครสามารถที่จะใช้ได้บ้างหรือว่าจริงๆแล้วการใช้แบบนี้มันไม่แฟร์กับคนอื่นซึ่งอันเนี้ยเป็นประเด็นที่ต้องไปคุยกันต่อในศาลหรือกับผ่านทางทนายความอะไรเองก็ตาม และประเด็นที่สองที่เวลามีปัญหาเรื่องโอเคไม่ว่าจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์หรือว่าเรื่อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องของสิทธิ์ของคนถ่ายหรือว่าเรื่องของการ violate พื้นที่ส่วนตัวเองก็ตามอะค่ะมันจะมีประเด็นเรื่องของ for art sake คือการทำสิ่งนี้ เพื่อศิลปะอย่างเดียวต้องอย่างเดียวด้วยนะไม่ใช่ว่าโอเคทำปุ๊บแล้วสุดท้ายเอาไปขายอะไรก็ได้แต่ว่าการต่อสู้ในชั้นศาลน่ะอย่างเช่นเคสของอาร์น สเวนสันที่เขาถ่ายรูปคนในหน้าต่างจากหน้าต่างบ้านตัวเองอย่างเงี้ยแล้วคนฟ้องกันเยอะมากเพราะว่ามันคือการเฮ้ยเธอถ่ายฉันได้ไงในบ้านตัวเองแต่สุดท้ายอ่ะศิลปินคนนั้นอาร์น สเวนสันก็ชนะเพราะว่า เขาสู้คดีด้วยพื้นฐานของ for art sake คือโอเคฉันทำสิ่งนี้เพื่อศิลปะ เราเราเราขอละไว้ในประเด็นว่ามันถูกไม่ถูกมันดีไม่ดีเพราะเรารู้สึกว่าโอเค eventually สุดท้ายแล้วมันคือ blur line อะและและ มันน่าสนใจที่จะ discuss case by case มากกว่าจะพูดโดยรวมแต่เราว่าโอเคเราเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วมันมีประเด็นเรื่องนี้อยู่เสมอ และสุดท้ายอะมาตรฐานหรือรากฐานของสิ่งที่จะเกิดขึ้นและควรทำในอนาคตนะคะ มันถูกวางมาไม่ใช่ด้วยการต่อสู้ใหญ่ๆหนึ่งครั้งด้วยซ้ำอะแต่มันถูกวางรากฐานมาด้วยการต่อสู้ที่มันน้อยนิดมหาศาลแบบเนี้ยของช่างภาพที่ฟ้องศิลปินใหญ่ ที่เอางานตัวเองไปใช้ทั้งที่แบบโอเคฉันอาจจะไม่ใช่ช่างภาพที่ดังขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าฉันจะฟ้องแอนดี้ วอร์ฮอลเพราะว่า อยู่กำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่อะ และการต่อสู้แบบนี้ มันทำให้เราเกิดมาตรฐาน ของสิ่งที่เราจะเรียกร้องต่อไปในอนาคตได้ มันทำให้เราเห็นว่าโอเคสุดท้ายสิทธิ์ของเราคืออะไร งานของเราคืออะไรและเราสามารถ take pride เราสามารถที่จะ เชื่อและรักในงานเราและสู้เพื่องานเราได้ยังไงได้บ้าง เพราะฉะนั้นอีกประเด็นหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันจำเป็นมากๆสำหรับสำหรับทุกเจเนอเรชันและทุกๆคนเลยคือการที่เราได้เห็นว่า จริงๆแล้วมาตรฐานของสิ่งที่เราได้รับอยู่สู้อยู่มีอยู่อะค่ะมันก็คือการสู้ที่ไม่ใช่แค่เราสู้คนเดียวหรือว่าไม่ใช่แค่เราพูดคนเดียวแต่มันคือการต่อสู้ที่ถูกเกิดขึ้นมาเรื่อยๆอะไม่ว่าจะเป็น ที่ไหนอย่างไรก็ตาม เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นศิลปะการต่อสู้ในวันนี้เลยละกันเนาะขอจบบ้านปิดบ้านเพียงเท่านี้คือการพูดว่า โอเคไม่ว่าอยู่จะเป็นแอนดี้ วอร์ฮอลอยู่จะเป็นใครถ้าเกิดมันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องการฟ้องร้องต้องเกิดขึ้นได้และ คนเราก็จะสู้เพื่องานของตัวเองเช่นกัน นั่นแหละค่ะคือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ก็สวัสดีวันสงกรานต์ขอให้มีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ readthecloud dot co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์